เอานะครับ สวัสดีครับน้องๆครับแม่นะฮะหลังจากที่เมื่อกี้นะครับเราได้ดูการต่อสู้นะครับของ เมกาโฟนนะครับกับตัวละครอื่นๆนะฮะทั้ง 5 คู่ไปแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับว่า 5 คู่ที่เหลือเนี่ยนะครับThe Great Megaphone เราเนี่ยฮะจะต้องเจอกับตัวละครอะไรบ้างนะครับตามมาดูกันต่อเลยเอานะครับและสำหรับการต่อสู้ในคู่ที่ 6 นะฮะของ Great Mother Megaphone นะครับนะเป็นคอมเมนต์ของทางด้านน้อง Hunter V2 นะครับบอกมานะครับบอกว่าอยากให้ 2027 นะฮะเจอกับGreat Mother Megaphone หน่อยนะฮะโอเคนะครับมาเลย 2027 นะเอาเวอร์ชั่นที่เสก monster ได้เหมือนกันนะฮะเอาครับดูครับว่าใครจะเสกกันได้เยอะกว่านะฮะ โอ้มาแล้วนะครับ 2027 เราเนี่ยนะฮะ 2027 นี่ขนาดใหญ่กว่าแบบ เห็นได้ชัดเยอะเลยนะครับแล้วเลือดก็มีเยอะกว่านะฮะมีตั้ง 100,000 กับอีก 500 นะครับโอเคนะครับอ่ะนะครับไม่รอช้านะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับไปดูกันไปครับ Great Mother Megaphone ก็ใช้ท่าไม้ตายสุดเทพของเธออีกแล้วนะครับด้วยการปล่อยคลื่น shockwave ไปแบบนี้นะฮะโอ้แต่รอบนี้นะครับเหมือนอยากจะไฟวงในกับเขานะครับโอ้โหแต่นี่ครับเอ้า อะไรครับ มีเพลงชาติมาหรือเปล่าครับถึงก็ต้องยืนตรงเคารพธงชาติแบบนี้ยังไงครับ โอ้ Great Mother Megaphone เรานี่ พักหลังนี่บ่อยนะครับ โอ้โหนะฮะเข้าไปอยู่ด้านใต้นะฮะแล้วโดน 2027 นะฮะสะกดจิตสะกดวิญญาณไว้นะครับขยับไม่ได้นะฮะเอาขอแก้มืออีกทีนะครับโอ้โหยังไม่ทันได้สู้เลยไปครับ มาครับ Great Mother Megaphone แล้วก็ปล่อยคลื่น shockwave มาก่อนอย่างเช่นเคยแบบนี้นะฮะโอ้แล้ว 2027 บอก คิดว่าปล่อยได้คนเดียวหรือไงนะครับฉันก็มีลำแสงเลเซอร์เหมือนกันนะฮะนี่ครับแต่เดี๋ยวดู damage ของลำแสงเลเซอร์โอ้นี่ยังไม่โดนนะยังไม่โดนนะครับเอาครับโอ้ย นี่ฮะ Great Mother Megaphone ไปดูดลูกๆของ2027 ก่อนนะครับ โอ้โหนะฮะดูดมาเป็นพลังชีวิตตัวเองตอนนี้ขึ้นมาเป็น 70,000 แล้วนะฮะจากเดิมเลือด 65,000 เอาละครับดูกันต่อนะครับโอ้โหตอนนี้เหมือนทางด้าน คุณแม่นะคุณแม่จะไปจัดการเหล่าลูกๆของ 2027 นะฮะแต่ว่าเสียเวลาเปล่านะครับเพราะว่า 2027 เข้ามาแล้วนะครับแล้วเกิดอาการบั๊กอีกแล้ว ขยับมาก่อนนะครับอย่าเพิ่ง นะครับโอ้ยเอานะฮะเป่ากันต่อครับนี่ฮะคุณแม่เรานะฮะพยายามใช้ท่า shockwave ไป 2027อ้าวอะไรครับมีลอยขึ้นไปโอ้แล้วเหมือนตอนนี้ร่างกายกำลังจะบรรลัยกำลังจะสูญสิ้นนะฮะโดน 2027 สะกดวิญญาณเข้าให้อีกแล้วนะครับโอ้จะไหวหรือเปล่านะครับ โอ้นะฮะ วันนี้นะครับยังไม่เห็นเกตมาอ้าวมาแล้วโอ้โหกำลังจะบอกว่าไม่เสกมาสักทีนะฮะแต่เก็บไว้นานนะสงสัยยังไม่ครบ9 เดือนนะครับยังคลอดออกมาไม่ได้นะฮะโอเคนะครับปล่อยเหล่าไซเรนเฮดมาช่วยกันหน่อยแบบนี้ครับถึงจะสูสียังไงครับโอ้โหคู่นี้ สู้กันนานนะพากกันเหนื่อยเลยทีเดียวนะฮะไปครับ เมกาโฟนพยายามเข้าไปวงในนะฮะแต่เหมือนเข้าไปก็จะเข้าไปโดน damage ของ 2027 แบบไม่เข้าเรื่องนะฮะ เอาแล้วครับแล้ว 2027 ก็ตอนนี้เหมือนจะเริ่มเหนื่อยไปกันนะฮะ นะ ออกแรงเริ่มน้อยและเรียบร้อยสิครับแบบนี้นะฮะ 2027 บอกจบงานไปเลยดีกว่านะฮะดูไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะฮะ โอเคจบไปแล้วคู่แรกนะครับ เอาละครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคู่เมื่อกี้นะฮะมาดูคอมเมนต์ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับคอมเมนต์นี้นะครับเป็นของทางด้านน้องรัตพลแตงไทยนะครับขอมานะครับบอกอยากเห็น เป็ดแม่หัวลำโพงนะฮะเจอกับทางด้านเดย์17นะครับโอ้โหเอาครับรอบนี้นะครับแม่ปะทะแม่นะฮะแม่ของน้อนหนอนสะพานครับกับแม่ของ ไซเรนเฮดนะครับไปนะครับเอาครับโอ้โหดูเหมือนแม่น้องหนอนสะพานเราเลือดจะเยอะอยู่กว่าเยอะทีเดียวอ๋อไม่ใช่ครับเลือด 50,000 ลืมไปนะฮะไปจำผิดนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ก็ปะทะกันแล้วนะครับและทางด้าน เมกาโฟนพยายามจ้วงไปที่ท้องของเดย์17นะฮะ ตอนนี้ครับเดย์17ก็ใช้หนวดนะครับโจมตีไปที่แผ่นหลังของเกตมาเธอร์เมกาโฟนนะครับดูเหมือนนะฮะ damage เดย์17จะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องกว่านะฮะ แต่ว่าทางด้านเมกาโฟนนี่กว่าจะออกลูกซ้ายลูกขวาทีนี่ก็ช้ากว่าเดย์17อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับเหมือนจะเกิดอะไรบางอย่างกับตัวของเมกาโฟนนะฮะโอ้เรียบร้อยดีครับ นี่ฮะ แม่ที่แท้ true นะครับต้องแม่ของหนอนสะพานนะครับ เดย์17นั่นเองนะครับ ปราบไปได้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะฮะโอ้แล้วมีลูกน้อยมาเดินเล่นด้วยนะฮะ เอาครับ Day 17ผ่านไปแล้วนะครับมาดูคอมเมนต์นี้กันต่อเลยดีกว่านะครับคอมเมนต์นี้นะฮะเป็นของทางด้านน้อง Samsung Tabs นะฮะบอกว่านะครับขอ เปรตลำโพงตัวแม่นะครับเจอกับ Day 18บ้างนะฮะโอ้โหเมื่อกี้เจอกับ Day 17ยังไม่รอดเลยนะฮะแล้ว Day 18จะรอดหรือเปล่าเอาละครับไปเลย มาแล้วครับ Day 18นะฮะ เจอลำอะไรคลื่น shockwave ของเมกาโฟนเข้าไปนะฮะแล้ว Day 18ก็เดินเข้ามาอย่าง สุขุมสง่างามซะเหลือเกินอ้าวแต่จะเดินเยอะเกินไปแล้วนะครับ Day 18ครับมัวแต่เดินแบบนี้เดี๋ยวโดนเขาโจมตีฟรีนะครับ เฮ้ย Day 18ถอยหน่อยครับโอ้โหจะมาเดินเดินแบบนี้ไม่ได้นะฮะ เอาครับเมกาโฟนนะครับพยายามใช้ shockwave ต่อไป นะแล้ว Day 18เริ่มจะตวัดหงอนแล้วนะครับโอ้โหหาจังหวะโจมตีได้สักทีนะฮะโอ้โหแล้วดูเลือดของเกมแบนเดอร์เมกาโฟนครับ โดนพี่ Day 18เราตวัดเข้าไปทีนะฮะ โอ้แต่หาจังหวะโจมตีไม่ค่อยได้นะครับสำหรับ Day 18นะฮะ เหมือนจะนะฮะเหมือนจะหาเหลี่ยมไม่ค่อยได้นะครับ โอ้โห เลยฮะ แล้วโดน Mother Megaphone ตีเอ้านะ Megaphone ไปขยับที่แบบนี้ก็เสร็จ Day 18สิครับ โอ้โหนะฮะ ไปขยับตัวนะครับ ไม่งั้นเมื่อกี้ก็ได้ตีฟรีแล้วนะฮะก็เป็นนั้นว่านะครับ เมกาโฟนครับไม่สามารถสู้ได้ทั้ง Day 17 และ Day 18 เลยนะฮะ เอานะครับมาต่อกันที่คู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านน้องอัมพันธ์วงงามนะฮะนี่ครับขอมานะครับบอกแก๊งแม่เปรตหัวลำโพงนะฮะปะทะแก๊งฟันนี่เฟียนะฮะโอ้โหนะถ้าพูดถึงก็คำว่าแก๊งนะก็ต้องมีหลายคนนะฮะถ้าการพี่สมบอยก็ต้องเสกมาเลยนะครับจะได้พร้อมนะฮะก็คือ เราไซเลนเฮดนั่นเองนะครับ ไปครับ นะฮะโอเคนะฮะลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็นะฮะเจอกับทางด้านแก๊งของฟันนี่เฟียนะฮะแก๊งฟันนี่เฟีย โอเคนะครับตอนนี้นะฮะดูเหมือนว่าแก๊งของทางด้านแม่เปรตหัวลำโพงนี่นะฮะ จะเยอะกว่านะครับนะฮะด้วยจำนวนนะฮะแต่ว่าฟันนี่เฟียเรานะครับก็มีพลังการโจมตีที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเอาครับศึกครั้งนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปครับโอ้โหนี่ครับแก๊งฟันโอ้ยกระเด็น กระเด็นครับโอ้โหนะฮะเจอทางด้านเมกาโฟนเป่า shockwave เข้ามานะครับโอ้แล้วดูดไปแล้วนะครับหนึ่งชีวิตนะครับฟันนี่เฟีย phase ไหนไม่รู้โดนไปนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับฟันนี่เฟียโดนลุมกินโต๊ะอยู่นะฮะ เอาครับ นี่ฮะโอ้โหแก๊งนะถ้ามาเป็นแก๊งนี่แกใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับแก๊งไซเลนเฮดนี่นะฮะ เอาครับโอ้ตอนนี้เหมือนฟันนี่เฟียตรงนี้จะง่วนอยู่กับ ยังไงครับโอ้ตัวนี้โดนลุมอยู่ครับ phase 3นะฮะ phase 3โดนลุมอยู่เอาครับ <laughs> phase 2ตัวนี้ครับเอาครับช่วยกันอย่างเต็มที่โอ้แล้วโดนดูดไปอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งนะฮะ เอาแล้วครับตอนนี้นะครับ phase 4ที่โดนลุมอยู่นะฮะจะไหวหรือเปล่านะครับโอ้แต่ดูเหมือนแก๊งไซเลเฮดก็หายไปหลายตัวนะฮะเอาครับ ยังไงครับ ยังไงครับ เหลือ phase 4คนสุดท้ายเลือดยังเยอะอยู่นะฮะเอาแม่มาแล้วนะครับบอกมาทำอะไรลูกฉันนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาครับลูกไซเลนเฮดหายหมดเลยนะครับ โอ้ตอนนี้เหลือฟันที่เฟียอีก2ร่างนะครับ phase 3กับ phase 4นะครับ โอ้แล้วแม่ไม่ยอมนะครับต้องมาลงมือด้วยตัวเอง นะฮะจังหวะนี้นะครับ ดูกันต่อ นะฮะโอ้วิญญาณใครลอยไปนะโอเคนะดูกันการต่อสู้กันต่อดีกว่านะครับโอ้นะฮะคุณแม่พยายามจะกระทืบอยู่นะฮะ ฟันนี่เฟียเราตอนนี้นะครับเอ้า กลายเป็น phase 4แล้วเรียบร้อยดีครับ โอ้โหนะฮะ พี่สมบอยพอจะจับทางได้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่า Funny Fear มันเพิ่งจะแปลงร่างเป็นเฟส 4 ใหม่ๆเนี่ยนะฮะ มันจะมี damage รอบๆตัวมันด้วยนะฮะ นี่ฮะก็ทำให้คุณแม่ Megaphone นะครับ โดนไปนะฮะจบสิ้นกันเลย เอาครับมากันต่อในคู่สุดท้ายนะฮะของวันนี้นะครับนะฮะเป็นคอมเมนต์ของทางด้านน้องรุ่งอรุณเจริญภักดีนะครับแล้วก็น้องคิดนี่บีทด้วยนะฮะขอมานะครับบอกว่าขอแก๊งแม่เปรตหัวลำโพงนะครับเจอกับแก๊งเทเวอร์ OC ทั้งหมดนะฮะโอเคนะครับ แก๊งเปรตหัวลำโพงมาแล้วนะครับ เรียกมาอีกเช่นเคยนะครับและ OC น่าจะมีเยอะนะครับแถม เฮดไลท์จอมเอ๋อของเรานะฮะอีกหนึ่งคน แองเจิลด้วยเลยแล้วกันนะฮะ แองเจิลคิลเลอร์มาแล้วนะฮะ ใครอีกดีไหมตัวสูงๆนะฮะ แถมพี่คอสตูมแบนให้ด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าแก๊ง OC เนี่ยก็เยอะใช่ย่อยเลยดีนะครับโอเคเดี๋ยวพี่สบอยนะปรับฟังก่อนนะฮะต่อไปนะครับเรามาดูเรา Trevor OC กันบ้างนะครับ เริ่มด้วย Banana Eater นะครับ Cartoon Lion นะฮะOC ขอไม่นับ Funny Fear แล้วกันนะฮะเพราะว่าจะเยอะเกินนะเอาครับมากันแล้วครับสำหรับการต่อสู้แบบศึกใหญ่ในรอบนี้นะฮะโอ้นะฮะเทเวอร์ OC นะครับอาจจะดูตัวเล็กนะฮะแต่ว่าแต่ละคนนี่พลังไม่ธรรมดากันทั้งนั้นนะฮะบอกเลยนะครับส่วนทางด้านฝั่งนู้นนะฮะนี่ครับมี พี่หล่อเท่ของเรานะฮะมาแจมด้วยนะครับนี่มันทำอะไรกับเขาเนี่ยครับพี่คอสตูแบร์ครับ
ผมจะมาเป็นผู้นำของแก๊งไซเรนเฮดเองนะเดี๋ยวพี่สบอยคอยดูผมจะจัดการเหล่าเทเวอร์ OC ให้หมดเลย
โอ้โหนะนี่พี่คอสตูแบนเราก็นะให้คำมั่นสัญญานะว่าจะจัดการ ฝั่งนู้นให้หมดนะฮะจะไหวแล้วครับพี่คอสตูแบนครับนะฮะโอเคนะครับการต่อสู้ในรอบนี้นะฮะน่าจะมันกันน่าดูเลยทีเดียวนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับไปดูกันเลย เอาไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้นะครับมหาศึกโอ้ยอะไรครับโอ้โห Great Mother Megaphone เป่าอะไรเข้าไปทีเดียวนะหายกันไปเต็มเลยนะฮะโอ้เทเวอร์ OC จะไหวหรือเปล่าครับตอนนี้นะฮะเอาแล้วครับเราแมงมุมหัวบ้านหัวตึกก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งนะครับโอ้แล้วตอนนี้นะครับทางด้านเอ้ยเหมือนเทเวอร์ OC จะดีกว่านะครับโอ้นี่ฮะนี่ฮะด้วยพลังของใครก็ไม่รู้นะครับโอ้จัดการตัวแม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้และตอนนี้เท่ากับเหลือแองเจิลคนเดียวนะครับทางด้านฝั่งของแก๊งไซเรนเฮดนะครับ <laughs> เจอฝูงแมงมุมลุมกัดนะฮะ เรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหนี่ฮะเท่ากับว่าแก๊งของGreat Mother Megaphone นะครับสู้แก๊งเทเวอร์ OC ไม่ได้นะฮะ และนี่ยืนกันแบบหล่อเท่เลยตรงนี้ครับเนี่ย นะฮะ นี่ฮะแมงมุมก็ยังอยู่กันครบนะครับรวมถึงทางด้านสิงโตน้อยเราก็ไปเดินหาหญ้าหาอะไรกินแล้วนะฮะ โอ้โหจบเร็วซะเหลือเกินนะครับสำหรับไฟนี้นะฮะ เอาละครับสำหรับการต่อสู้ทั้งหมดของเจ้า Great Mother Megaphone นะครับก็ดูเหมือนจะยังขาดตัวละครอีกบางท่านนะฮะที่เป็นตัวละครประจำช่องพี่สมบอยนะฮะโอเคนะครับท่านแรกเลยนะครับท่านเทพอาเรสจาก God of War มาเลยนะฮะมาแล้วนะครับ ทางด้าน Great Mother Megaphone จะเจอท่านเทพจะทนไหวหรือเปล่าครับโอ้แล้วท่านเทพแกก็พยายามจะเข้ามานะครับ เอาครับแล้วท่าน Mother Megaphone หยุด shockwave เมื่อไหร่เป็นอันจบสิ้นอย่างแน่นอนหรือเปล่าเรียบร้อยดิครับ โอ้โหนี่ฮะ ท่านเทพเรานะครับ นะยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะของผู้คุมจักรวาลทั้งหมดนะฮะ นอกจากนะครับ จะพ่ายแพ้ให้กับ สุดยอดชาละวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ของเรานะฮะ SCP 682 ไปครับช่วยไปเคลียร์แบบให้หน่อยครับท่านเทพเดินเสียงดังซะเหลือเกินนะฮะ เอาครับไหนครับช็อตนี้เรียบร้อยครับ ท่านเทพเลยครับโอ้โหหมดสภาพความเป็นเทพไปโดยปริยายเลยทีเดียวนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่า ทางด้าน Great Mother Megaphone นะครับก็จะต้องผ่านการรองรับนะครับ คุณภาพนะครับจากทางด้าน SCP 682 ด้วยเช่นกันนะครับไปเลยนะฮะ เอาครับ นะ Great Mother Megaphone นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรครับ โอ้ no โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ นี่นึกว่าจะโดนเขาแง้มนะฮะ ไปไปมานะครับดูดทางด้าน SCP 682 ได้นะครับ โอ้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออีกทีครับขออีกที นะฮะโอ้โหมีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปกันเลยทีเดียวนะครับ มาครับ682มาแล้วนะครับถ้าดูดไม่ทันนี่ก็จบชีวิตของคุณแม่นะฮะ เอาครับจระเข้โอ้นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยมือปราบ SCP 682 คนใหม่ได้มาเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ คุณแม่ The Great Mother Megaphone นี่เองนะครับ เดี๋ยวนะฮะ สองรอบอาจจะยังไม่ชัวร์ขออีกทีหนึ่งนะฮะ เอาครับ ไปครับ682นะคุณแม่เป่าเข้าไปก่อนแบบนี้นะฮะคุณแม่เราจะนี่ครับ ชัดเจนแล้วนะครับรอบนี้นะฮะ โอ้โหนะฮะ เป็นเอกฉันท์แล้วนะครับว่า Great Mother Megaphone นะครับเป็นมือปราบ SCP 682 คนใหม่ อีกคนหนึ่งแล้ว เอานะครับโอ้โหนะฮะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้นะครับของGreat Mother Megaphone นะครับกับเหล่าตัวละครหลายๆตัวนะครับที่น้องๆคอมเมนต์ขอกันเข้ามานะครับโอ้โหแล้วไม่คิดเลยนะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปแบบนี้นะครับว่าคุณแม่ Great Mother Megaphone เรานะฮะจะสามารถเป็นมือปราบ SCP 682 กับเขาได้อีกคนเช่นกันนะครับโอ้โหนะก็เรียกได้ว่านะครับสุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับและสำหรับคลิปการต่อสู้แบบนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามช่องพี่สมบอยนะครับกดติดตามที่ด้านบนนี้ให้ด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่สมบอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ